เงินแสนนึงเนี่ยที่เขาโอนมาให้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีการจ้างไปมีเซ็กกัน
คือเงินหนึ่งแสนมีโอนเข้ามาจริงแต่ว่าไม่ใช่เป็นการจ้างไปมีเซ็ก
จริงๆอ่ะแสนหนึ่งอ่ะไม่ได้จ้างกินเหล้าแต่ว่าให้จ้าง
จ้างอย่างอื่น
ค่ะจ้างอย่างอื่นหนูก็เลยถามเขาเลยจริงๆอ่ะรู้แล้วนะว่าแสนหนึ่งอ่ะมันคือค่าอะไรแล้วเขาก็พูดยอมรับเองว่า ใช่เขาจ้าง
อย่างนั้น
อย่างนั้น
คิดไหมตอนนั้นว่าทำไมลำไยถึงเลือกเรา
ส่วนหนึ่งผมก็ ก็มั่นใจในเรื่อง การเต้นตัวเองระดับหนึ่งครับว่าว่าเราเราเราเองก็ฝึกฝนมา
ช่วงนั้นคุณมีการละหองละแหงกับโมซึ่งเป็นแฟนเก่าคุณไหม
ด้วยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ไหทองคำไหม
ครับ
คุณรู้ไหมว่าลำไยเนี่ยเขาคบหากับปุ้ยอยู่หรือเปล่า
ถ้าจริงๆคือไม่ไม่ทราบครับ
คุณเคยเจอปุ้ยไหม
เจอผ่านๆตอนช่วงไปซ้อม
ตอนที่คุณเองเนี่ย คบหาหรือพูดคุยกับลำไยนะฮะคือตอนนั้นคุณคุยกันลักษณะไหน เป็นแฟนกันไหม
เป็นคนคุยกันนะครับ
เป็นคนคุยกันนะฮะเป็นคนรู้ใจ
ครับ ครับ
ใช้คำว่าแฟนได้ไหม
ในการพูดคุยก็ถือว่าใช่ครับผมอะครับโกหกพี่ลำไยเองว่า บอสโสดเพราะมันเป็นช่วงระหองระแหงแล้วผมก็ คิดว่าจะเลิกอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับในก่อนที่เราจะได้พูดคุยกัน
แล้วโมเขาทราบไหมครับว่าในขั้นในตอนที่คุณอยู่แบบนั้นเนี่ย คุณคบกับพี่ลำไย
ไม่ทราบครับ
คุณแน่ใจว่าสิ่งที่คุณออกมาพูดเนี่ยคุณไม่ได้รับจบแทนลำไยใช่ไหม
ไม่ครับไม่
มันมีคนที่อยู่ในวงคนหนึ่งไปบอกเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเงินแสนหนึ่งเนี่ยที่เขาโอนมาให้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีการจ้างไปมีเซ็กกัน
คือเงินหนึ่งแสนมีโอนเข้ามาจริงแต่ว่าไม่ใช่เป็นการจ้างไปมีเซ็กซึ่งเราเราก็พูดคุยกับโมว่าโอเคเราสามารถ ชดใช้ในเรื่องความรู้สึกกับโมยังไงได้บ้างซึ่งในตอนแรกบอสเป็นคนเสนอไปว่า จะให้โมเดือนละห้าหมื่นแต่ว่าบอสก็ทำงานตรงนี้แล้วก็เลิกยุ่งทีนี้ โมก็ไม่โอเคก็เลยบอกว่า อยากได้จากพี่ลำไยค่าเสียความรู้สึกเรียกสิบล้านนะครับคุยไปคุยมาก็จบกันที่สองล้านแล้วก็มีการนัดในการทำสัญญา
คุณจ่ายเงินค่าอะไรก่อน
ด้วยที่ว่ามีภาพผมหรือพี่ลำไยอะไรที่ไม่เหมาะสมด้วยแล้วก็เราก็รู้สึกผิดใน สิ่งที่เราทำ
หลังจากที่มีการเซ็นสัญญากันแล้วเนี่ยมีการละเมิดเงื่อนไขในสัญญาใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกับที่ไปโพสต์ต่างๆตามเพจอวตารหรือเพจดักดักต่างๆก็เหมือนกับสนุกปากมันต้องแดงนะต้องแฉนะซึ่งมันก็เหมือนกับมันไม่ได้หยุดอยู่ที่ตามข้อตกลงนะครับ
ตกลงเนี่ยเงินเนี่ยคุณเรียกเขาสิบล้านไหม
เรียกห้าล้านค่ะ
อ่า
แบบให้เรียกจากบอสไหมเป็นค่าเสียใจแบบที่หนูเสียเวลามาคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงคุณลดเหลือสองล้านถูกไหม
ค่ะเขาบอกว่าให้ได้แค่นี้
คุณเรียกเงินจากใครไอ้สองล้านเนี้ย
จากบอสค่ะ
ทำสัญญาทำไมโมถึงไปทำกับไหทองคำอ่ะ
เหมือนเขาก็คงกลัวว่าหนูได้เงินไปแล้วจะแบบไม่จบอะค่ะ
โมคุยกับผมหลังไมค์
ครับ
ว่าเดี๋ยวได้รับเงินก็บอกทางค่ายว่าเลิกกันแล้วเราก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วค่อยแฉทางฝั่งนู้น
ฮะบ้านนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยโมจริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริงครับ
หนูหมดคำจะพูดเลยว่ะหนูจะเอามันมาทำเพื่ออะไร
ไอ้เงินสองล้านเนี่ยคุณก็คือจะไม่มีการไปแบบเปิดเผยภาพที่มันไม่เหมาะสมหรือเอ่อการโพสต์หรือต่างๆนานาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคุณจะว่ายังไง
หนูก็ไม่ได้เปิดเผยค่ะ
แต่โมส่งให้ญาติหรือเพื่อน
ไม่ได้ส่งค่ะ
ส่งครับ
หนูสาบานให้หนูตายวันนี้เลยพี่หนุ่ม
เหมือนกัน
ตอนนั้นคุณมีเรื่องทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหงกับเขาจะเลิกกันจริงๆไหม
ไม่จริงค่ะไม่จริงเลย
ตามที่เขาบอก ไม่จริงเหรออ่านี้ไม่เหมือนกันละเข้าเรื่องคอนโดเลยมันเกิดอะไร
ใช่ครับ
ตอนแรกกะว่าจะซื้อคอนโดด้วยกันนะคะเขาก็มาบอกว่าได้หนูก็เลยขอข้อมูลเขาขอ statement อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปไปยื่นกู้ด้วยกันหนูก็ไล่ดู statement นะคะแล้วมันไปเจอแบบจำนวนเงินที่ผิดปกติ มันมันเข้ามา วันละแสนสองวันซึ่งมันเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเข้าไปเต้นเขายังไม่ได้รับเงิน เขายังไม่ได้รับเงินค่าจ้างอะค่ะ
ถามเขาไหมว่ามันเงินมาจากไหน
ถามแล้วเขาบอกว่า พี่ผู้หญิงฝ่ายนั้นเขาโอนให้ค่ะหนูถามว่าค่าอะไรล่ะเขาบอกว่าเขาจ้างกินเหล้าหนูก็เชื่อเขาแล้วก็โอเคจบเรื่องนั้นไป
อืม
แล้ว
อืม
มี มีคนบอกหนูบอกว่าจริงๆอ่ะแสนหนึ่งอ่ะไม่ได้จ้างกินเหล้าแต่ว่าให้จ้าง
จ้างอย่างอื่น
ค่ะจ้างอย่างอื่น
คุณเชื่อไหม
ตอนนั้น ก็เชื่อครึ่งหนึ่งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะรอถามบอสก่อน
อืม อืม
ค่ะ หนูก็โอเคฟังฟังไว้ แล้วพอบอสกลับมาจาก จากทัวร์ค่ะ หนูก็เลยถามเขาเลย ว่าจริงๆอ่ะรู้แล้วนะว่าแสนหนึ่งอ่ะ มันคือค่าอะไร ให้เธอพูดเองแล้วเขาก็พูดยอมรับเองว่า ใช่เขาจ้าง
อย่างนั้น
อย่างนั้นค่ะ
ตามที่หนูฟังมา
ใช่ค่ะเขาพูดอย่างนั้นจริงๆ แล้วเหมือนบอสหลับไปอะค่ะหนูก็เอ๊ะแบบอยากเช็ค iPad เขาอะค่ะว่าแบบแอบคุยกันหรือเปล่า
กับคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยไปเปิดดูแล้วก็เจอหนูก็เลยเอาโทรศัพท์หนูอะถ่ายอันนั้นไว้ ถ่ายเก็บไว้
ถ่าย อ่าอืมอืม
ค่ะ แล้วก็ ปลุกเขาตื่นขึ้นมาบอกว่าเนี่ย เห็นหมดแล้วเขาก็แบบ ขอร้องหนูแบบว่าเอออย่าอย่าไปบอกใครได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาเสนอเงินห้าหมื่น
ประเด็นคือหนูมีการเสนออย่างนี้ไหมว่าให้ฉันสองล้านนะ เออแล้ว ฉันจะไม่เปิดหลักฐานพวกนี้
ไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยค่ะ
ยอมรับว่ารับเงินสองล้านจริง
จริงค่ะ
ในห้างประจักษ์ชัยเขาโพสต์อีกแล้วนะแกบอกเลยว่าสรุปไหทองคำเนี่ยฟ้องยี่สิบล้านหลังจากนั้นครับฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทั้งอาญาและทางแพ่งอีกห้าสิบล้านปากดีท้าทายต้องหวดแล้วล่าสุดเลยฟ้องเพิ่มอีกค่าหมั่นไส้เป็นหนึ่งร้อยล้าน
แล้วการที่โมบอกว่าโมไม่ใช่คนให้ข้อมูลหรือตัวตัวสื่อต่างๆครับในทางเพจอะไรไปอย่างเงี้ยครับก็มีเพจออกมาพูดแล้วเหมือนกันว่าในตัวโมเนี่ยแหละที่เป็นคนให้ข้อมูลไป
ทำไมบอสถึงมั่นใจว่าเป็นทางโม
เรื่องใน TikTok อะครับมี คนออกมาพูดแล้วอะครับ
มีคนออกมาพูดว่าเป็นทางทางโมเหรอ
ใช่ครับ
คุณฟังจากคนในจากคุณฟังจากคนจากใน
คือเขาไม่ได้พูดชื่อหรอกครับแต่ว่า
TikTok เนี่ยเหรอ
พอจะ เข้าใจได้ว่าเป็นใคร
ไม่เดี๋ยวก่อนบอสเอาใหม่นะอันนี้สำคัญนะคือบอสบอสจะบอกบอสไปฟังจาก TikTok มาว่ามีคนพูดแบบนี้แล้วบอสเลยมาบอกว่า เป็นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
คือผมเชื่ออย่างนั้นแต่แรกอยู่แล้วครับพี่หนุ่ม
อีซอตอบแบบนี้ครับ ใช่ค่ะทำไมซอถึงมั่นใจว่า หลักฐานของลำไยจะไม่มีการหลุดออกสู่สาธารณชนเด็ดขาดเพราะถ้ามีใครต้องเสียหายจากการถูกทำลายด้วยวิธีแบบนี้ซอก็คงไม่ยอมเด็ดขาด ซอก็ต้องปกป้องลำไยแน่นอน เพราะ คนนั้นจะไม่ยอมเสี่ยงให้ตัวเองเดือดร้อนเด็ดขาด เพราะซอคือผู้กุมความลับว่าเป็นฝีมือใคร และกูขอยืนยันว่าคนที่ให้ข้อมูลซอ ไม่ใช่โม
อ้าว
บอสมีอะไรจะพูดอีกไหม
ก็อยากขอโทษโมคือก็รู้สึกผิดในเรื่องที่ทำจริงๆ
โมจะพูดอะไรเขาไหม
ไม่มีค่ะ
เขาบอกอะไรที่รู้สึกเขาขอโทษโมเขาบอกงั้น
ไม่มีค่ะไม่อยากไม่ไม่มีอะไรจะพูดด้วย
ไม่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 ยอมรับว่าเขาจะขอโทษขอโทษไม่ได้รับนะ
เขาขอโทษบ่อยแล้วค่ะ
ผู้ตาย
หนูไม่รับแล้ว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้พี่เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับไหม
เราก็เสียดายสิ่งที่เราต่อสู้มาแต่ในเมื่อมันเป็นความผิดพลาดทางค่ายก็น้อมรับนะครับ
เคยรู้มาก่อนไหมครับว่าบอสกับลำไยเขาเคยคบหากัน
ผมเพิ่งมาเห็นพฤติกรรมหลังๆมาช่วงหลังปีใหม่นี่เองที่มีการไปเต้นคลิปด้วยกันคู่กันมากขึ้น
หลังจากที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยคือพี่ยังจะเก็บบอสไว้ใช้งานอื่นๆไหมหรือจะให้ออกจากไหทองคำไปเลย
น่าจะให้น้องได้ออกจากไหทองคำ
ณวันนี้ผมถามจริงๆคือยังคิดว่ายังอยากจะฟ้องโมอยู่ไหม
ก็สงสารเด็กยี่สิบล้านเนี่ยผมให้เขาตั้งสติก่อนนะถ้าลามปามหรือลุกลามไปอีกยังสนุกกับการปั่นยอดไลค์อยู่เนี่ยมันทำให้ผมเหมือนกับว่าผมก็เริ่มต้องจะโพสต์
ห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ดสิบ
คือฟังคนนั้นพูดคนนี้พูด
ใช่ครับผมก็ต้องหนึ่ง ในเมื่อมันเสียไปแล้วเราเจ็บทั้งใจ
ผมเข้าใจว่าพี่ฟังคนนู้นคนนี้พูดเยอะแล้วพี่บอกอยากเจอโมฟังเยอะ ฟังจากปากโมเองไหมอ่ะเอาโมมาเลยเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ
เห็นบอกอยากเจอ
มันอัพแต่ช็อกมากมันมันช็อต feel มากเลยเนี่ย
เรื่องคลิปเนี่ย หนูยืนยันเหรอว่าหนูไม่ได้มีการส่งไป ให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
หนูไม่ได้ปล่อยอะไรให้ใครจริงๆแบบตามเพจอะค่ะ แล้วคือหนูลบไปหมดแล้วจริงๆค่ะ
แล้วหลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ส่งแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ส่งเลยค่ะหนูลบวันนั้นเลยค่ะ
สิ่งที่ผมได้รับกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลำไยนะมันเป็นเรื่องขององค์กรผมผมตั้งชื่อให้ลำไยไหทองคำ ผมก็รักในสิ่งที่ผมรักน้องก็รักในสิ่งที่น้อง ครอบครัวน้องแฟนน้อง เข้าใจในทุกความรู้สึกแต่อยากได้คำตามหนึ่งหลังจากได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราไปใช้ชีวิตร่วมกัน
เออ
แล้วค่อยแบล็กเมย์ทีหลังเนี่ยมัน
เรื่องนี้คือไม่จริงเลยค่ะหนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ไม่เคยรู้เรื่องว่า
ว่าจะจะมีการแบล็กเมย์หรืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมบอสถึงหยิบเอาประเด็นแบบนี้ขึ้นมาขึ้นมาพูดได้อะครับ
หนูคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบทางลง
ของเขาเหรอครับเขาเต้าเรื่องขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมเปิดช่องให้ตลอดเลยว่า ถ้าน้องได้เจอกับผมหรือว่า ได้ต่อสายมาคุยว่าที่จะพูดคุยกันบ้าง
เรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ลงมา แบบ มันไม่มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะหนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูหนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อ เมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไรให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง ไม่ต้องเหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ